ดูเหตุความรุนแรง
ที่โรงเรียนก่อนจะกราดยิงใส่นักเรียน
โอเคครับ สวัสดีครับคุณตูนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เราอยู่ในรายการ Security Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวอยากให้ครูตูนแนะนำหน่อยว่าวันนี้เรามาเรียนอะไรกันบ้างครับ
ครูตูนนะคะเป็นผู้ประสานงานของสถาบันการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการรักษาความปลอดภัยโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ ซึ่งวันนี้ทางสถาบันได้จัดหลักสูตร Active Shooter นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ 2 ในหัวข้อที่เราเรียนกันวันนี้นะก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะเรียนเรื่องการปฐมพยาบาลในกรณีที่เราเสียเลือด
ครับ
จากการถูกยิง
จะบาดแผลเปิดจากของมีคม
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะเป็นเรื่องของ ground fighting การต่อสู้ป้องกันตัว การตีหุ่น
ครับ
การตี red man ส่วนภาคบ่ายเป็นไฮไลท์นะคะ
อ่า
ซึ่ง เรามาที่สนามยิงปืนของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ
ครับ
สนามยิงปืนของโรงเรียน ของที่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนตำรวจในภาคเอเชียค่ะ
โอเคในของเอเชียก็สวยงามมากนะฮะ
แล้วเราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรครูฝึกชุดเดียวกับที่สอนนักเรียนในตำรวจและทุกหลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ครับ
มาครบทีม 15 ท่านให้นะคะ
ครับ
อันนี้คือเน้นเกี่ยวกับบาดแผลทั่วไปเลยไม่ใช่แค่โดนยิงนะคะ ก็เช่นว่าเลือดไหลไม่หยุดหรือมีไหลปริมาณมาก ถ้าเรากดห้ามเลือดเราไม่ได้ ทุกวันนี้เราจะใช้ tourniquet นะคะ tourniquet ก็คือสายรัดห้ามเลือดนะคะ
ก็คืออันนี้
คืออันนี้ค่ะของมันก็
คือสายรัดห้ามเลือดนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือหลักการของมันคือจะเป็นเส้นยาวๆ แล้วมีที่แท่งขัน
อ๋อ
หลักการใช้ก็คือกางออกให้สุดนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คือ รัดถ้าเห็นบาดแผลชัดเจนก็ให้เหนือบาดแผลประมาณ 5-10 เซนแต่ถ้าไม่เจอก็คือรัดให้สูงที่สุดก็คือประมาณขาหนีบ
สมมุติว่าถ้าอันนี้เราโดนยิงที่แขนอ่ะ
ขาที่แขน ค่ะ
สมมติผมโดนยิงตรงนี้
ทำเป็นห่วงก่อนนะคะ ก็คือสอดเข้าไปนะคะ
นี่นะครับ แล้วถ้าเราไม่มี ตัวนี้ถ้าเกิด
เราก็จะใช้เป็นเขาเรียก tourniquet แบบแสวงเครื่องอาจจะเป็นผ้าพันคอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะรัดแล้วก็ใช้แท่งไม้อะไรเงี้ยค่ะบิดบิดไปเรื่อยๆจนเลือดหยุดไหล
อย่างนี้เราก็ฉีกเสื้อแบบในหนังได้ไหมฮะ
ได้ค่ะแต่คือในความเป็นจริงคือมันอาจจะมีความไม่แข็งแรงมากส่วนมากคือถ้าในพวกสนามยิงปืนหรือในกระเป๋า
อุปกรณ์พวกนี้
first aid กระเป๋าปฐมพยาบาลในที่เดี๋ยวนี้มันจะม
พยาบาล โอเคก็ท่านีเราจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่อยู่ในกล่องปฐมพยาบาลนะครับ
สายรัดห้ามเลือด ใช่แต่ถ้าเป็นปฐมพยาบาลกล่องปฐมพยาบาลประจำบ้านก็คงไม่มีแต่คือในสนามยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คือเขาจะมี
อ๋อ โอเค
ก็คือ ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ดึงสายให้แน่นให้กระชับนะคะ แล้วก็ใช้เวลเคอร์หรือตีนตุ๊กแกเนี่ยพันให้แน่นนะคะ พันให้กระชับเสร็จนะคะ เราก็หมุนนะคะ หมุนแท่งเนี่ยค่ะไปเรื่อยๆ เห็นความกระชับของมันใช่ไหมคะ มันจะแน่นไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ โอเคนี้แน่นแน่นเลยนะครับ
ถ้าเลือดหยุดไหลแล้วก็ล็อกไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเขาจะมีที่เสียบเข้าตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย แล้วตรงนี้ค่ะ มันจะมีตรง time ก็คือเขียนเวลาที่เราขึ้น tourniquet เพื่อไปถึงโรงพยาบาลเขาจะได้รู้ว่าเราขึ้น tourniquet เนี่ยมานานเท่าไหร่แล้ว
อืม
ถามว่าถ้าไปส่งเนี่ยระหว่างเดินทาง 5-10 นาทีต้องคลายไหม ไม่ต้องคลาย ก็คือไปแบบนี้ได้เลย
ก็คือไปแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราแขนเราไม่เห็นเลยเสื้อเรามันขึ้นไปให้สูงที่สุด ให้สูงที่สุด
ใช่ แล้วดึงอันนี้มาเก็บ
การบาดเจ็บทรวงอกเนี่ยจะมีได้2แบบก็คือ1คือบาดเจ็บแบบไม่มีบาดแผลก็คือมีรอยมีอะไรช้ำเช่นเกิดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์การกระแทกของทรวงอกต่างๆอันนั้นนะคะ2ก็คือมีรูรั่วมีบาดแผลที่ทรวงอกชัดเจน
และอันนี้เราจะรู้ได้ไงครับ
กลไกการ มันจะมีบ่งบอกการประเมินอาการผู้ป่วยเช่นผู้ป่วยมีอาการหายใจเร็วนะคะจากการตรวจร่างกายของทีมแพทย์พยาบาลแล้ววินิจฉัยออกมาว่ามีภาวะลมรั่วในปอดนะคะการรักษาเบื้องต้นก่อนถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องทำการระบาย
วิธีนี้
ลมออกจากเยื่อหุ้มปอดนั้นนะคะถ้าเป็นโรงพยาบาลอาจจะใส่สายท่อระบายลมแต่ถ้าเป็นในก่อนถึงโรงพยาบาลเราจะทำการเจาะปอดโดยการใช้เข็มเจาะไป ตรงๆ 90 องศาของทรวงอกใน
คือถ้าเป็นบุคคลทั่วไปแล้วอยากให้รู้ว่าแบบเออ
หนึ่งแหละต้องมีอาการและบาดแผลหรือลักษณะบ่งชี้ให้เห็นเช่นรอยช้ำบริเวณทรวงอกแล้วมีอาการร่วมด้วยเช่นหายใจเร็วนะคะแล้วก็มีอาการหายใจแบบเหนื่อยหอบหรือ มีบางคนอาจจะหมดสติไปนะอาจจะมีภาวะนี้ได้
ที่สังเกตด้วยได้ตาเปล่าเนี่ยครับพี่ดาว่าจะเป็นยังไงเขาจะแบบ
คือหายใจเร็วโดย
อ๋อหายใจเร็วก็คือนั่น
ยกกล้ามเนื้อทรวงใช่ค่ะแน่นหน้าอกแต่ต้องมีการบาดเจ็บร่วมด้วยค่ะเช่นมีแผลที่ทรวงอกหรือมีรอยช้ำที่ทรวงอกค่ะ
อืม อ๋อโอเค
ค่ะ
หลังจากที่มีรูใหญ่ๆทุกแผลเลยที่มีแบบเปิดกว้าง พอเจอแผลเปิดกว้างปุ๊บส่วนใหญ่เลือดจะไหลพุ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ด
ครับก็พันตำรวจโทสุริยามากแก้วนะครับเป็นรองผู้กำกับการกลุ่มงานยุทธวิธีตำรวจศูนย์ฝึกตำรวจนะครับสำหรับสิ่งที่ได้ใช้คำว่าแนะนำก็แล้วกันนะครับแนะนำหรือสอนเกี่ยวกับในเรื่องของ Active Shooter ก็จะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของภาคประชาชนนะครับจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เขาจะต้องทำควรจะต้องทำเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นนะครับหลักการก็คือ run hide fight นะครับ run ก็คือหนีซ่อนแล้วก็สู้เป็น3คำที่เขาควรจะต้องรู้นะครับแต่สิ่งหนึ่งในการฝึกในวันนี้เราพยายามทำให้ประชาชนเห็นว่าในการทำงานจริงๆแล้วเมื่อเกิดเหตุครับระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ประชาชนต้องทำอะไรบ้างเจ้าหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างและสิ่งที่ประชาชนจะต้องให้ความร่วมมือหรือให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่มันเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ข้อมูลของประชาชนเป็นอาจจะช่วยเหลือชีวิตคนอื่นๆที่เขาอยู่ในบริเวณพื้นที่เกิดเหตุสำหรับในการอบรมครั้งนี้นะครับเราก็จะได้มีการจำลองสถานการณ์ที่เป็น scenario สั้นๆอาจจะไม่ได้สมจริง 100% นะครับแต่เพียงแค่ว่าเราต้องการให้ผู้ที่มาอบรมนะครับได้เข้าใจในเรื่องของหลักการแล้วก็ได้เห็นบางส่วนที่เป็นข้อผิดพลาดที่เขาควรจะต้องแก้ไขหากวันหนึ่งเกิดเหตุนะครับก็นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้แล้วก็จะเกิดความปลอดภัยในชีวิตของเขานะครับและที่สำคัญก็คือในส่วนของประชาชนที่มาฝึกนะครับก็สามารถที่จะใช้องค์ความรู้พวกนี้ไปถ่ายทอดต่อให้กับครอบครัวนะครับซึ่งในส่วนนี้เราก็ได้มีการแนะนำให้เขาไปส่วนหนึ่งแล้วครับเพื่อความปลอดภัยของเขาเองแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเขาหรือประชาชนทั่วไปครับ
สถานการณ์จริงนะครับ
แม่ให้ใช้ความรู้
จากครูฝึก
ที่เรียนมา Run Hide Fight
ตอนนี้ก็แบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเขาจะให้ทำอะไรกันบ้างไปเลยครับ
แล้วก็การปฏิบัติ เจ้าหน้าที่
วันนี้ครับเราก็เรียนเสร็จกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ได้ประสบการณ์ในการ ปฐมพยาบาล
ต้อง
การหนี แล้วก็
ร้านไทยไฟท์
Run Hide Fight นะครับ ก็คือการต่อสู้นี่ก็คือครูฝึกไม่แนะนำแต่ว่าถ้าในสถานการณ์จำเป็นก็ว่ากันอีกที
ใช่ค่ะ
ครับ เราก็จะ ต้องลาไปแล้วครับครูตูนอยากให้ครูตูนฝากเบอร์ติดต่อไว้นิดนึงครับ
ได้ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจหลักสูตรของสถาบันนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่ครูตูนนะคะเบอร์นะคะ 0818097559 ค่ะจะ add ไลน์เบอร์เดียวกันก็ได้นะคะครูตูนยินดีตอบทุกคำถามค่ะ
ครับ
ID ไลน์นะคะ 0818097559 ค่ะทั้งเบอร์โทรและ ID ไลน์ค่ะ
ท่านั้นวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
EP ถัดไป โอเคครับ สวัสดีครับคุณตูนครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ต้องอย่างนี้ด้วยครับคุณตูน
ไหน
โอเคครับ